สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งการเลี้ยงหมูเด้อค่ะ หมูกี้ตัวนี้นะ หมูกี้หมูลาดบ้านเฮานั่นจ้ะ กินหัวอาหาร ที่ให้เพิ่นกินหัวอาหารนี่คือให้เพิ่นใหญ่เร็วนะคะ สิได้ปล่อยออกเร็วเนาะ ขายเร็ว ส่วนฝั่งนี้นั่นสิเป็นหมูขุนเนื้อนะคะ เลี้ยง ตัวนี้ฮอด 100 โลแล้วจ้ะ ซุมนี้ รุ่นนี้ฮอด 100 โลแล้ว เขานัดว่าสิมาเอาวันที่ 12 นี่ รุ่นนี้ โอ้ย ตดใส่หมู่อีก แดดกำลังอ่อนๆ ตอนเช้า ผู้กินก็กินไป ผู้นอนก็นอนไป ตาแป๋วเลยจ้ะ กิน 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 ข้างหลังก็เป็นหนองปลาเนาะค่ะ พามาเบิ่งหนองปลา มีปลาดุกหลาย แต่ยังเอาบ่ได้ เพิ่นคาผัก ผักบุ้งเต็มอยู่นี่
แม่คุยกับไผ
ผักบุ้งกับผักตบเนาะค่ะ
แม่คุย
บรรยากาศดี
แม่คุยกับไผ
อัดวิดีโอ หวาย พาไปเบิ่ง เพิ่นก็ปลูกนานผักขาย ปลูกผักขาย อันนี้ปลูกต้นพริก ต้นพริก ต้นหอม หอมบั่ว หอมป้อมบ้านเฮา ส่งให้แม่ค้าเขาไปขายตลาด
พริกเฮากำลังขึ้นมา โอ้ย ลืมซื้อใบก่อนมา มันอันนั้นมดแดงขึ้นยอด
ผักสลัด
แม่ไปถ่ายวิดีโอหมูค่ะแม่
ไปนำไป คอกหมูอยู่ไสนำไป นายฮ้อยหมู ก็ว่าไปนำกว่า
ไปแล้ว จะพาไปดู
โอ้ นายฮ้อยมีฮอดปืน ย้านเขามาลักหมูบ่นายฮ้อย คือมีปืน
เอามายิงไก่
ซองหมูนี่ไว้หลังรถตลอด เพื่อไปหั้นไปนี่พ้อหมู
นี่ครับ หมูใหญ่ เนี่ย หมูใหญ่จ้ะ หมูเนี่ย แม่ลูกมันไปใส่แม่
รุ่นนี้กำลังพอดีปล่อย
แม่ลูกมันไปใส่
รุ่นนี้เหลืออยู่ห้าโต
ตัวนั้นเด้
แดด
แม่ ลูกมันหายใส่เบิดตุน
อ๋อ
ฮะ เนี่ย
ตัวนี้พันธุ์ใหญ่ ตัวนี้รุ่นใหญ่ หมูแม่ โอ้ย ฮ้องกกก มันอันนี้ใส่เจ้าเด้อ มันกำลังขึ้นนะหันดิน หมูใหญ่ ว้าย ทักทายหน่อย ทักทายหน่อย อูด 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 ลงไป